นี่นะทุกคนเราทำบั๊กมา ถ้าใครเห็นเวลาแบบ คนอะ ทุกวันนี้เขาไม่ฮิตการบั๊กละ แต่ มีครั้งหนึ่งจำได้มันมีคนเขาแบบมาอยู่แถวๆหน้าแล้วก็ทำท่าเต้นอะไรของมันไม่รู้ นี่มันก็อยู่ตรงนี้ วิธีการออกบั๊กนะ อ้าวออกง่ายๆเลยเว้ย ใช่ปะ เออ ใช่ นี่ออกง่ายเนี่ยออกบั๊ก อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวเข้าใหม่นะ เข้าปุ๊บ ตอนนั้นคืองงว่าวาร์ปได้ไง ตอนออกจากบั๊ก ลองไปเรื่อยๆ นี่เห็นไหมได้ละ คืออยู่ตรงนี้ ขึ้นไปหรืออะไรได้ไหมนะ ไม่ได้โอเค เราลองทดสอบนะ นี่ แล้วก็ รอจ้ารอ โอเคไม่ได้ ตอนเมื่อคืนทำไมมันแปลกๆตรงนี้ไม่ได้ ขึ้นไปได้ไหม ขึ้นไป จริงจังปะนี่ จริงจังปะนี่ อ๋อเหรอ ติดกับดัก อยู่โซนตรงนี้แล้วก็ปิดเน็ต เอ้ย เปิดเน็ต ถูกแล้วถูกแล้ว ก็รอ โอเคมันไม่ได้ แล้วเรายังสงสัยตอนเมื่อคืนอยู่เลยอะ เราลองทดสอบบั๊กใช่ปะ ก็คือ เรา ทำบั๊ก เราทำตามใน YouTube เนี่ยแหละ บั๊กอันนั้นเสร็จทำบั๊กลงหนทำไม่ได้ เราไปบั๊กตรงนี้ พอ จะออกจากบั๊กมันว้าวกลับไปตรงนู้นอะไอ้สีน้ำเงินตรงนู้นได้ไงไม่รู้ ถ้าเราลองแบบ หมีป่าแคน อ๋อ ทำคลิปอยู่อ๋อเหรอ ไปละ มันตามมาทุกคนจะมา ก็งงกับการเมื่อคืนแฮะ อ๋ออยู่ตรงนู้นนี่นา บักตรงนู้น จู้ ทุกคน อย่าทดสอบกันดีกว่า ก็คือเดี๋ยวเราลองไป แถว ตรงนี้ทำไปแล้วนี่น่ะให้มันทะลุลงไปเลย แล้ว ปักอีกปักหนึ่งอะ ตรงนี้ทำไปแล้ว อุ๊ยร่วง ทุกคนนี่ มันมีบั๊กนี้ด้วย เคยเห็นคลิป เรารู้เลยแบบคนอื่นมาเห็นคลิปเราแล้วมันก็ แบบ ยังไงอะ ทำกระทันหันเลยอะ เพราะว่ามีครั้งหนึ่งเราไปแบบ ไปเล่น Free Fire เนี่ยแหละแล้วเราไปเวิร์นหรือไปเล่น Free Fire หรือไปอยู่ห้องไหนอะ เจอแต่คนทำกับดักนี้ดูนะ เนี่ย แค่เราไปห้องใน Free Fire Freestyle เนี่ย แล้วก็ไปตรงอย่างนี้เลย แล้วมันติดเลยนะแบบอย่างนี้เลย นี่ นี่ติดแบบนี้เลยแล้วก็หลอกล่อคนบอกให้มานั่ง หรือจะแกล้งเพื่อนก็ได้นะให้มานั่งปุ๊บ มันก็ติดไปแล้วก็ลงไปด้านล่าง ถ้า มันไม่ลงไปข้างล่างมันก็ติดกับไอ้รถเนี่ย แล้วก็ อีกบั๊กหนึ่งคืออะไรดีอะ แล้วกดเราไปเห็นใน TikTok เขาทำบั๊กเกี่ยวกับมอไซค์มันทำยังไงอะมันจะทะลุไปตรงไหน โดแม่งเลย มันติด มอไซค์ติด เอ้ย เดี๋ยวเราลองทดสอบหน่อยดิ มันจะได้ไหม ไปหนึ่งนะกระยะนิดหน่อย ปิดเน็ต เปิดเน็ต รออย่างเดียว ทดสอบอย่างเดียวมาทดสอบ อ๋อมันไม่ได้ ทดสอบอะไรต่อดีอะ ทุกคนเราเห็นใน YouTube ใช่ปะ แล้วเขาแบบบอกว่าบั๊กอะ อย่างนี้มันเราก็เคยเห็นคนเขาทำได้นะ เราลองทำมันทำไม่ได้เดี๋ยวขอขี่รถไปหารถที่เราต้องการก่อน เราลองทำเมื่อคืนเป็น 4-5 รอบไม่เห็นทำได้เลย เดี๋ยวนะขอหารถก่อนเผื่อคนเขาเอาไว้ซ่อน ขี่แบบวนไปรอบหนึ่ง เผื่อเจอรถอย่างที่เราต้องการ จึ๊บ อ้าวรถที่เราต้องการมันอยู่ไหนวะนั่นโหล ขับผิดพลาด ใครอยากให้เราแบบทำคลิปแกล้งแฟนเก่าก็คอมเมนต์บอกก็ได้นะ เดี๋ยว ใครอยากถามอะไรก็คอมเมนต์มาเลยเผื่อแบบ มีคนมา คนดูหรือคนกดไลค์50ใช่ปะ เดี๋ยว ไปตอบคำถามทุกคนให้ประมาณ15คำถาม Q&A นะ อยากถามอะไรถามมาได้เลย แล้วรถคันใหญ่ที่เราต้องการอยู่ไหน เดี๋ยวตอบ ประมาณ15คำถามให้ทุกคนเลย เฮ้ยเดี๋ยว รถไปอยู่ตรงนั้นได้ไง เราไม่ต้องทำยังไงเนี่ย มันต้องทำยังไงถึงมันจะออกได้ จริงจังปะนี่ นี่ ไปออกห้อง ไปหาคนเยอะๆก่อน แล้วก็โดดรถนิดนึง เดี๋ยวนึง เกิดอะไรขึ้น เข้า ใหม่ มีใครจะเพิ่มมาเนี่ย อ๋อคนเมื่อกี้นี่นะ นี่ทุกคนเดี๋ยวนะ แฟนเก่าเหรอ อันนี้คือเมื่อคืนเราเล่นจะไปแล้วเจอคนคนนี้มา เราลองทักไปถามเขาก่อนว่า ไปเดี๋ยว ไปทำบั๊กนิดนึงให้ทุกคนดู ยังไม่เจอห้องอีกอ๋อ เจอห้องแล้ว แต่งตายนี่ ระบบอะไรไม่รู้นี่ นี่ เดี๋ยวเตรียมของดีกว่า เตรียมดาบแล้วก็เตรียมปืน ไว้ให้ส่องเพื่อให้ทุกคนเห็น สอดส่องสอดส่อง ส่องผู้ชายส่องผู้ชายอะไรไม่ใช่ไม่ได้ส่อง ส่องไม่ได้ <laughs> อ่ะไป นี่ไงรถคันใหญ่ เจอรถคันใหญ่แล้วทุกคนนั่นน่ะ เนี่ย สีแดงเชียยิงปุ่งตัวเลย โอเคไปเอากันเลย เนี่ย ที่เขาทำบักอย่างเงี้ยแล้วก็ขี่รถไปใช่ปะ มันจะติดเข้าไปแล้วรถมันก็ลอยวิวใน แต่เราทำไป หลายรอบแล้วมันไม่ได้ คืองง ชน แล้วก็ถ้าช่วงแบบทำ Q&A นะทุกคน ใครจะถามอายุชื่อจังหวัดถามมาได้เลย แป๊บนึงนะขอเคลียร์รถกัน วิธีการที่เกียจขับรถชนแรงๆปุ้งไปเลย ปุ้งไปเลยปุ้งไปเลย ปุ้ง เคลียร์เพื่อความกว้างๆโล่งๆ นี่ เนี่ยทุกคนดูนะ เฮ้ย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  เนี่ยตรงเนี้ย โอ้ยมันต้องเล็งใช่ไหมเนี่ย หัวร้อนแป๊บ แล้วก็เราขอ บอกคนดูนิดนึงก็คือมีช่วงนึงอ่ะ แล้วก็คือแบบถ่ายคลิปอะไรพวกนี้เสร็จแล้วใช่ปะ แล้วอยู่ๆมีแบบ คนติดตามใน TikTok อะไร มาแบบเพิ่มลิสต์แล้วมาคุยแล้วอยู่ๆมาขอเฟซ ถ้าขอเฟซอะแล้วไปจีบคือเราจะไม่ให้นะ แบบเอ้ยมันไม่ได้ว่ะโอ้โหทุกคน เตือนไว้ก่อนอะทุกคนขอเฟซแล้วไปจีบนี่คือเราไม่ให้นะ แต่ถ้าขอเฟซแล้วแบบ อยากอยู่ในคลิปด้วยอยากถ่ายคลิปด้วยเนี่ยเราไม่ว่า อยากจะให้อยู่ในคลิป ใครอยากอยู่ในคลิปก็บอกแค่นั้นเดี๋ยวให้อยู่ด้วย ใครแบบ เอ้ย อยากเป็นคนดังอยากอยู่ในคลิปจังเลยอะไร เนี่ยทุกคนมันหนึ่งนะ มันเข้าไม่ได้ไหมทำสองรอบมันไม่ได้ อีกบั๊กนึง ก็คือ นี่อยู่ในรถ ตุ๊ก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 เลย นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่แล้วก็คือแบบวิธีการหลอกล่อคน การเกณฑ์คนเราเคยแกล้งเพื่อนไปแล้วนะการแบบคลิป ก่อนหน้านั้นอะ ทำบั๊กอันเนี้ย แล้วก็เพื่อนลงไปสองคนเพื่อนไปถ่าย นี่แล้วก็บอกให้คนนั่ง หญิงชิปเป่งเดี๋ยวดูแต่ชื่อดิ แคนโลลิปอกโลลิปอก แฟนหมูอ้วนเอ้า หักหลังผู้หญิงออก มันมีแฟนแล้วนี่ เดี๋ยว ลงไปละ เรียบร้อยละ ติดกับดัก เอ้า นึกว่าติดกับดักปะโถ ออกเกม ดูดิ จะทดสอบให้ทุกคนดูเห็น ดูดิโคตรยิงกันหมดเลยอะ เดี๋ยวนะ <laughs> อ๋อ มันลงไปด้านล่างเรียบร้อยแล้ว จะพิมพ์ฮ่าฮ่าแต่ไม่เปิดไปดูเท่ากับห้า <laughs> เนี่ยแกล้งคนแล้วก็คนได้ อ่ะ ก็ออกเกมอ่ะ โหดเกิน เกินไป ดีสภาพก็จะประมาณนี้ วันนี้ก็มีแค่นี้เพราะว่าพอเวลาถ่ายคลิปคนอื่นก็มายุ่งมาป่วนนะ ก็คือเราเป็นคนหัวร้อนง่ายด้วยเราก็เลยแบบไม่อะไรมาก ก็ทำคลิปแค่นี้พอ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะ อยากให้ทำอะไรก็บอก อยากให้แกล้งเพื่อน ไปแกล้งแฟนเก่าก็ได้นะ ก็คอมเมนต์บอกด้วย แล้วก็ น่าอยู่ช่วง Q&A ใครอยากถามอะไรถามมา แต่ถ้าแบบ อยากให้ทุกคนคอมเมนต์ทาง YouTube ก็ได้ YouTube แบบคลิปล่าสุดที่เราจะ ถ่ายพวกนั้นแล้วคอมเมนต์มาจะถามอะไรพวกนี้ ใครรู้เกี่ยวกับ TikTok แล้วก็คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามใน YouTube ทีเดียวเลย โอเค งั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ กดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะ บาย